สีอะไรใช้ดีวะขาวสีเนาะตอนนี้เป็นสีขาวมันติดรั้ว
แล้วแต่เล่นได้หมดแล้ว
ฉันเล่นซีกูริตี้สีแดง
Here. Here.
พูดทำที่อะไร
In we go.
ถ้าเกิดว่ากูมีคาลัมบิกเข้าร้านค้ากูนะกูจัดแน่นอนกูอยากได้คาลัมบิก อยากได้มีดที่มีเอฟเฟกต์อะ เริ่มเหมือนมีดดั้งเดิมแล้ว มี standard อยู่ พี่แทนบอกไอ้พี่แทนมันดูถูกมีดดูถูกมีดกูจัดได้ก่อน
Spike down A.
มันบอกว่าเออแค่มีดมึงมีเอฟเฟกต์ไอ้แค่มีดมึง อะไรวะ
ห้าพวง
มีอะไรสักอย่างเปลี่ยนนี่แหละแม่งก็บอกว่าแค่เนี้ยนะไอ้เคแม่งดูถูกเซโนไฟงอะไอเซโนฮันเตอร์กูจัด
Right here.
เอ๊ะมันแค่บอกว่าแค่ด้ามจับแตกต่างจากมีดหลักนะ บอกมันมันมันบอกกูแบบเนี้ย
Also bring my own. No offense.
ยอมเหรอวะ
กูบอกว่ากูไม่ยอมมีดควงได้
แล้วไงแฟนทอมกูควงได้สัตว์ ควง ควงเท่เหมือนคุโรด้วย ควงกับเชอรี่เลยต้องเพลงแฟนทอมกู
จริงเปล่า
จริง
หมูเปล่า
I'm a good shot.
บุ๋มบุ๋ม บุ๋มบุ๋ม บุ๋มบุ๋ม
กระสุนหมดกระสุนหมด พูดมันสุ่มยิงกูโดนไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าได้เกโก้อะ ขวาก็อยู่มุมขวาเลย อยู่หลังกล้องอะเออ ตัวนึง
Spike planted.
สวย
One enemy remaining.
อยู่อยู่ market ในห้องน้ำสวยจุกกูเลย โอ้ย กินนิ่มฟรีไฟ
โอ้ยชุบกันเลย
อืม
กู้สไปร์มึงบอกชุบ
เอาเอาเอา เอามึงง่วงมั้ยเนี่ย
อุ้ยสองตัว
Was that important?